鍵をかけた部屋、一人ぼっちで君が泣いてた。うつむくその目に昨日ばかり映しても進めやしないさ。朝になったら迎えに行くよ。みんな同じさ、弱いけどそこに壁なんて本当はないんだ。君が感じてるほど息苦しいなら隠れてちゃダメだと知ってるくせにさ。朝になったら迎えに行くよ君よ。きゅうじゅうきゅうパーセントわからないから明日を確かめに行こう。
この番組はコナミの提供でお送りします。
เฮ้ย
ผู้อำนวยการคาเกะมารุ นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ยฮะหมายความว่ายังไงครับอาจารย์ใหญ่ครับ ก็ผู้อำนวยการน่ะเป็นผู้ชายที่อายุเกินกว่าร้อยปีแล้วนี่นะแต่ผมไม่เห็นจะแก่เลยนี่ครับ
ถ้าอย่างนั้นนั่นคือลูกชายของผู้อำนวยการละมั้งครับ
เอ๊ะมันยังไงกันแน่เนี่ย
นี่ ตอนปะทะคาเกะมารูตอนจบสามปีศาจมายาคืนชีพ
<laughs> อยากใช้อูเรียเผด็จศึกซะใน turn นี้เลยหรอกนะแต่ว่า ในตอนที่อูเรียถูกเรียกคืนชีพกลับมาถ้ามี monster ฝ่ายเดียวกันอยู่ในสนามจะสั่งโจมตีไม่ได้ turn ของข้าจบแค่นี้ละ
ทางฝั่งของมันมีปีศาจมายาอยู่สองตัวแต่ทางฝั่งเราไม่มี monster เลย ยังไงก็ต้องเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ไปให้ได้ก่อนไม่งั้นเราไม่มีทางชนะเลยเธอของฉันหยิบการ์ด ฉันขอเรียกเฟรนด็อกออกมา จงมาเฟรนด็อก นอกจากนั้นขอมอบการ์ดไว้อีกใบ จบการ turn
<laughs> กะอีกแค่ monster ชั้นสวาทตัวเดียวจะเพียงพอรับการโจมตีของฮาร์มอนกับอูเรียปีศาจมายาทั้งสองได้อย่างนั้นเหรอดูถูกกันเกินไปแล้วจูไดใน turn นี้แกจะต้องพินาศและพลังของปีศาจมายาจะถูกปลดปล่อยออกสู่โลกภายนอก เอาแล้วนะ ของข้า ด้วยพลังของเวทมนต์สนามแดนต้องห้าม ในหนึ่ง turn ของข้าสามารถหยิบการ์ดจากใน deck เพิ่มได้อีกสองใบเอาเลยราชันสายฟ้าอย่าเยือกฮาร์มอนโจมตี สายฟ้าฟาดกระหน่ำ นอกจากนั้นพลังพิเศษของฮาร์มอนทำงานตอนที่ monster ฝ่ายตรงข้ามถูกทำลายจะสร้างความเสียหายอีก หนึ่งพัน คะแนนสายฟ้าจาก